อยากขาวอ่ะทำไงดีวะ อ๋อมะขามเปียก สวยไหมคะ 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 สวยไหมคะ
I wanna make up right now, now, now. I wanna make up right now, now, now. Wish we never broke up right now, now, now.
เพี้ย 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 เพี้ย
แป๊บทำอะไรอ่ะ
ก็อยากขาวอ่ะ
อยากขอแล้วทำไมไม่บอก เอานี่ไปใช้
สปอตไลท์มาสก์เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกหลังพอก พร้อมช่วยบำรุงผิว ให้ดูขาวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำ และปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยสารสกัดจากราสเบอร์รี่ เพียงพอกสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด บอกลาผิวเสื่อมสภาพเหมือนเถ้าถ่านได้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สนใจสั่งซื้อและสมัครตัวแทนจำหน่ายได้ที่
บ้า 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 ขาวขึ้นจริงๆนะเนี่ย สปอตไลท์มา แป๊บขอนะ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 
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยของมุกของมุกสัตว์เดินสตูดบิดเชียว